ล่ะ
ได้แล้ว <coughs> เบิ่งกูเตรียมสคริปต์ก่อนแฮ่
เอ้า เฮงคัก
บ่ระดับนี้บ่ต้องเตรียมสคริปต์แล้วโอเคสบายดีทุกคนเนาะเราอยู่กันที่เกม Pacify ในโหมดของ Door อีกเอ้ย Door บ่วะเฮ้ยกูเลือกด่านผิดบ่
วูด วูดมึงเลือกด่านผิดบ่เออ
หนึ่งๆเอาใหม่ๆนี่ข้อยเลือกด่านผิด
มีคนลนนะ
ข้อยโลนนั่นแหละข้อยบ่ได้มาเล่นโดนเติบเลย มามา เราอยู่ในโหมดของWoods หรือว่าด่านป่าอีกแล้วเนาะหลังจากรอบก่อน มีการเก็บข้อมูลอย่างดนนานเป็นเวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่ ฮู้ลี้ฮุกลนฮู้ ฮู้
คู่ด่าน
ซอกหลีกทางฮู้ทางฮู้ทาง มารอบนี้เราจะกลับมาแก้แค้นเนาะโดยที่เรา ขาดบุคลากรไปคนหนึ่งเนาะแต่ แล้วไงมันเป็นภาระเนาะเราก็เลยตัด ก้อนเนื้อ สิ่งชั่วร้ายออกไปเนาะก็เหลือแต่เราสองคนนี่แหละ
เนื้อลาย
แบกเกมหวังว่าจะชนะเดะ
บ่
เราบ่มีแผนเลยบ่รอบนี้นี่
บ่มีเลย
<chuckles>
ไปสดๆนี่เลยหามึงสนุกดี
ไป ไปไป บ่หลาย บอกเลยรอบนี้ พร้อมบวก
แต่กูบอกกูกะย้านคือเก่า ไอ้เหี้ยเปิดเสียงก่อนเด้อ
หวังว่าแม่เฒ่ากูจะบ่มาเคาะประตู
ร้อนร้อน
อันนั้นแหละ
เฮ็ดหยังอยู่หลาน
ไปไป
A witch lives here.
ปรับภาษาไทยอยู่กินนี่
ซ้ายขวาโอ๊ะ
Awaken her and bring her back.
ซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง
Be careful. You are not the first team to attempt this.
ไปทางนี้ก็ได้ไปนำมึงนี่แหละ
The others didn't make it out alive.
ไปคนเดียวมันเออ
บ่ต้องแปล
Now go investigate the area.
บ่ต้องแปลเดี๋ยวข้อยบอกเองว่ามันเกิดหยังขึ้น เราได้รับหน้าที่เข้ามาเพื่อมาเก็บตัวแม่มดที่มีข่าวลือว่ามีแม่มดอยู่ในนี้ เราจะต้องเก็บ หามแม่มดตัวนั้นน่ะกลับไปให้เขาให้ได้นี่แหละคือภารกิจ และเขาบอกว่าเราบ่แม่นทีมทำอิฐที่มามีทีมก่อนหน้านี้มาและพวกข้าน่ะ
ออกบ่ได้
ตายห่าอ้าว
ฮะ
กูตกใจเบิดห่านี่เสียงตัดดอกไม้มันกูหลอนหมดเลย
<laughs> จบเลย กูเล่นดีกว่ามึงเห็นไปสัก
ไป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 ไขประตูเข้าปุ๊บผีเตรียมหลอกได้เลยเดะนี่
ไม่รอ
เอออีหลีอีหลี
กระจกเอ้ยใครรอที่สุดเอ้ย กระแจอยู่เทิงบ่
อีหลี กระแจอยู่เทิงกับอยู่ลุ่ม
นี่นี่
อยู่เทิงกับอยู่ลุ่ม What?
เอาเทิงก่อน เดเซน
บ่พาวไปเก็บอยู่เทิงก่อน
กูบาดเจ็บเลย
มีอาปุ๊บนี่อายายาแล้วกูบอก
เด้ เด้
เฮ้ย
เด้
อี้
ไฟเม็บเม็บโลดกี่นี่
เกต
ฮะเด้
มันมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งออกวิ่งออกอย่าไปใกล้มัน ประตูยังไขบ่ได้ขึ้นไปเทิงกูไปเอากระแจเทิงก่อน
เอ้า มันตันเบ๊ก
มันตันก็วิ่งสิอย่าให้มันเอากระเจจากมือเอ้ยมันอย่าให้มันเอาดอกไม้จากมือมึงได้ บักปอบ
มันไปใช้เลย
บ่เห็นบ่เห็นกูอยู่เทิงกูอยู่เทิงบ่มีหยัง
แต่มันอยู่ลุ่มนี่แมปกูยังบืบๆอยู่นี่ หาทางขึ้นบ่เห็นไอ้สัสไม่นะ
จุกจุกจุก
จุกอยู่
จุก เจอเส้นผมอยู่เทิงแล้วอันหนึ่ง
ไม่นะ
บ่โดนบ่โดนเฮ้ยไอ้เหี้ย มันอยู่ทางข้างกูเออโอเคหายแล้ว
มึงอยู่ไสตอนนี้
กูอยู่เทิง
กูหาทางขึ้นบ่ได้
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเหี้ยมันดักโอ้โหมันดักอยู่บันไดไอ้เวน
มันดักอยู่ทางหลังมึงฮะ
นั่นแหละมันดักอยู่บันได
กูถ่าประตูเปิดดิกูจะออกไปนอก
นี่ประตูเปิดแล้ว
เปิดแล้ววะไปนอกก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเสียงประตูเปิดแล้ว แต่ว่าหากระแจอีกอันหนึ่งบ่เห็นว่ะเดี๋ยวมันซุ่มกระแจให้บ่อยากกูเบิ่งคักเลย
มันออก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 
กว่ามันอันนี้ก็วะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
มันซุ่มมันซุ่ม
เออให้ไปเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวอีกกระแจมันสิสปอนขึ้นมา
เออเห็นมึงแล้วเห็นมึงแล้ว
มันคือแผน
เบกมันตามหลังมึงไป
มาแล้วนะบอกปานกูย้าน
ไปใส่อะไรไปไวแท้
กูอยู่สุสานแล้ว
กูร้อนเสียงในป่าไอ้สัส
มันบ่มีหยังหลอกมึงได้น้อง
มันก็แค่หลอนเสียงฮ
เอ้นี่
ูด
บ่แม่นมึงว่ะ
มึงอยู่ไส
กูกำลังไปทางคอกหมา
เป็นกูจะหลีดโดน1 ชั่วโมงปลายแค่นั้นกูก็ยังบ่เจอนี่ กูใส่ความยานหลินกูไม่ได้ใส่ความกล้าเลย
นั่นแหละเจ้าบ่เบิ่งคลิปตัวเองเจ้าบ่ตัดคลิปตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยนี่เห็นมึงเลยนี่มึงบ่เห็นกูบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดประตูหมา เอ้า what กูวาร์ป what
มันนี่มึงเป็นมันอีกเลยในคลิป ก่อนมึงก็เป็นแบบนี้
ตัดหางหมาแล่นๆมากูสิ
ขอเน่ โอเค ไปใส่แล้ว
ตัดแล้วปุ๊บเลยมากูสิพาขึ้นไปเอาอีกอันหนึ่งเส้นผมอยู่เทิง
กูได้แล้วกูมีแล้วกูลงไปเก็บตั้งแต่อยู่หลุม
หากระแจอยู่ดี
คือบ่มีวางเนาะ
กระแจอยู่เทิงกูบันใจเลย
อุ้ย
โอ้โห ในอ่างน้ำมีสองอันไอสัตว์อยู่ชั้นสองนี่
กระแจน่าจะ
บ่เห็นบ่
บ่อยู่ บ่เห็น กูหลอนเงาเด็กน้อยไอ้เหี้ย
กูหนาวชิบหายเลย เอ้า
ขนลุกน้ำนี่แหละ
กูหนาว
กระแจอยู่ไสพันนี่
ลมเพลมพัด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เออไอ้เวนเอ้ยปิดไฟกูอีกไปละบอมันไปดอกมันเอาเฮาบ่ทัน
มันเอา เอ้ากูบันแลนเข้ามาใน มึงลงหลุมแล้ววะ
บอกกูอยู่กูยังอยู่เทิงอยู่ เฮ้ยเอ้ยกูได้ยินเสียงมึงเก็บกระแจ
กู เออกูเก็บแล้วแต่มันอยู่ทางหน้ากูคีนี่กูเลยเก็บแหล่ๆลงมาเลย
เออโอเค เปิดประตู
กำลังไปเปิด
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วไปแล้วออกมาเก็บ เฮ้ยเข้าไปทีละคนไหม มากูเข้าไปก่อนไหม เผื่อมันสิต้มอีก เอ้ากูติดต่อไหมกูติดต่อไหมเว้น
เอา หมูมีคนล้น เข้าไปจากแหมมึงอยากเข้าเฮือนแล้วกูสิแล่นเข้าไปต่อ
มาเปิดเพลงได้เลย
ตืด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 อายะยะบ่บ่แม่นเด้ แล่นไปแล้วเนาะ
จะได้มาเซอร์ไพรส์กูแล้วแต่หน่อย
แล่นเข้าไปแล้วแม่นบ่หนึ่งสองสาม
เข้าไปแล้ว
อุ้ยมันดักกูเบก
อ้อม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 
มันได้อ้อมเลยแล่นลุกทะลุมาเลย
จุกจุกจุก
กูแล่นทะลุมาเลย
ต้มอยู่ต้มอยู่
โอเคโอเค เดี๋ยวเข้าไปกันแล้วเข้าไป ตบเลยแล้วตบเลยแล้ว
ยังยังยัง แล้วแล้วแล้วต้มเลยต้มเลย
โอ้ สังเกตเบิ่งนางไงเด้อ
กูเอาเสือกันหนาวมา มามา
ให้เสียบก่อน
หนึ่ง สองสาม
ทับ
ไปแล้วไปเลยไปเลย
ไม่นะ
อ่างน้ำอ่างน้ำอ่างน้ำในอ่างน้ำมีในอ่างน้ำมีอ่างน้ำชั้นสอง
โอเค แต่ย่านนางแล่นขึ้นมาดักเข้านี่แหละ
ทะลุมาเลยเลยโชยกันเลย
เก่งแท้ๆฮันเอมาลี
เก่ง ไอ้เหี้ย เกือบกู
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
แต่มึงโดน
ไม่นะกูโดน กู
วิ่งค่ะ
ออกมานอกเลยไอ้สัตว์ ดอกไม้
วิ่งค่ะ
ดอกไม้ ดอกไม้ หาดอกไม้อยู่ อย่ามากินกูได้
กินเกียงกางกินเกียงกางเกียโน กินกาเกเกไม่เนี่ย เอากูติดต่อมาอีกแล้วไอ้เวน
มึงสิตบแล้ววะกูยังบ่ได้อยู่เทิงไหน
โอ้มันมีหลายเออมึ
Check out the twin
งเอาในอ่างเลย
growing in the cemetery.
What มันว่าอะไร
นางจะเกี่ยวกาดแล้วเหรอ หากระเจ็ดหนึ่ง
มันว่าอย่างกูอ่านบ่ทัน
คือการบ่ได้สังเกต
ต้มแล้วต้มแล้ว
เอาเบก กูยังบ่ได้ขึ้นไปเอาอยู่เทิงครับ กูนอนเสียงต่างไอ้เหี้ย
ปังปังปัง
อยู่ไสเกาะ
ปังปังปังกระเกตเกตตังตังตัง นี่ ในอ่างน้ำนะในอ่าง
ไสวะ
อ่างน้ำนั่นแหละ
เออเห็นแล้ว
เอาสมมุติว่ากูบ่เสียบนี่เด้ แต่กูไปเก็บอีกห้องนี่ได้บ่
บ่ฮู้เด้เก็บได้ติพวกเส้นผมกับหางสุนัข
เอาได้กูบ่พาเผาเฮ้ย
ก็แค่การคาดเดาไอ้เวร
เสียบเลยไปค่ะจ้ะมึงหาเจอแล้ว
เหลือแต่ไม้กำลังสิไปหาสุสานอ้อมอยู่
กูลากมันลงมาลากมะม่วงแล้ว
ไอ้เวรมึงเผาแท้
มันดักกูมวนกูมันดักดอกกูก็กลัวคือกันนั่นแหละ
เจ้าหน่อยนางออกมาหากูเฮ็ดจั่งใด
สกิดี้บับดาดับเลยแล้วกูบอก เฮียอยู่กู
ตู้
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ลบได้บ่ลบได้บ่
ลบแล้วลบแล้ว
โอเค เอ้ากูย่างไปย่างมาอยู่คอกหมาซ้ำ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างข้างกูมันดับไฟกูเมื่อกี้นี่เวน
อยู่ในบ่
เออ มากูเอาในอ่างน้ำเลยสัส กูหาอีกบ่อหนึ่งบ่เห็น
กูเอาอยู่อ่างน้ำคือกันอันหนึ่ง
อ้าวมันคือยังเห็นสองอ่ะจ้ะ
หากินมา โม่คือกัน
ในอ่างน้ำชั้นสองอะไหน
ก็ กูเอาอยู่แจสุดเลยได
โอเคโอเค
บ่ว่าจะเป็นบั๊กอีกแล้วมันบ่นับ
ไม่
มึงเก็บยัง
กูได้ของครบแล้วกูได้ของครบแล้ว
กูยังหาไม้อยู่ไม้มันอยู่ไสเออเห็นแล้ว มึงเอาไม้แหละ
กูกำลังอ้อมไปเอา
มาแน่เดี๋ยวเก็บพร้อมกัน
กูกำลังอ้อมไปเอาไม้กูกำลังอ้อมไปเอาไม้กูอยู่บอนพูบอนเขาเกิดพู
มาฮอดแล้วกูจะเก็บเลยแหละไปก่อน
เอาไปก่อนเลยไปไหมไปไหมไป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 
โอ้กูตกใจไฟบักหาง
เอามึงตกใจหยังมันบ่ได้มากับไฟเด้
บ่ร้อนนะอยู่ๆไฟก็มา
เฮ้ยอุ้ยมันว่าอู้มันอยู่ทางหลังมึงไอ้สัตว์กูเกือบไปแล้ว
ทางหลังกูกูก็เลดเขาเลยแล้ววะ
เออมันสปอนมันสปอนทางหลัง
โอเคโอเคกูเลดลงเลย
เขียวลงเขียวลง
ลงแล้วลงแล้ว
กูก็ถือไล่อยู่
เอาแล้วนะเดินมาเลยกำลังขี่ขับต้ม ต้มอยู่
ต้มเลยต้มเลย
ต้มอยู่ต้ม
พอมันอันนั้นกูเมื่อกี้เนี่ย มันดักหน้ากูกูตัดแล้วนะ
โอเค
มึงเข้าใจบ่มันตัดแล้วแล้วมันบังกูอะนะ Stop right there
จะไปไหนวะ กูเตรียมเสียบอยู่
กูเลยหยุดให้มัน
เสียบเลยบ่เตรียมถาพร้อมกันกันนะ
หากูครับ
เหลือสี่แล้วนี่ครับเสียบ
ถ้ามึงเห็นถ้ามึงเห็น ถ้ามึงเห็นมันมาใกล้ๆปุ๊บมึงเสียบรถ
บ่ได้ยินเสียงไหน หนึ่ง
เฮ้ย สองสามเอาเลย
ไป
โอ้
เฮาสิรอดอยู่บ่
เหลือกี่อันเอ่ยเหลือสี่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 สามสี่
เฮาสิรอดอยู่บ่เฮาสิรอดอยู่บ่
เสียงสางเสียโน
ออกไปนอกก่อนออกไปนอกก่อน เอาติดยังมา
ติดต่อ
ตอร์ปิโด กูได้พรมแหละกูออกไปนอกก่อน
โอเคโอเค กูได้ผมแล้วอยู่ชั้นสองเอ้าไอสัตว์กูล้นยัง
อย่าได้เจยังอยู่ในเฮือนได้
อยู่แล้วแหละเหรอ work from home บอก
<laughs> กูอยู่หน้าบ้าน
หมาหมา ไม่หมา เฮ้ยกูรู้สึกว่าแถวนี้หมาเต็มเลยแต่กับ มันบ่ค่อยมาอีก
หมามันย่างกายกูแหละกูเก็บบ่ได้โอเคเก็บได้ละครบแล้วเหลือแต่ไม้บัดนี้
เหลือแต่ไม้คือกัน
ไปสุสานก่อน
ตัดเลยลงไปเสียบกันเลยตัดเลยลงไปเสียบกันเลย
เจ้เริ่มเกรี้ยวกราดแล้ว
เออเริ่มแล้ว
กูยังอ้อม
แต่ดอกไม้เขาเต็มเลยเลย ที่ยังบ่ได้ตัดนะ
แต่ย่านตอนเกรี้ยวกราดเนี่ยมันเก็บบ่ทัน
มึงก็เอาไม้ที่มันอยู่ไกลๆหน่อยเด้อตุ๊กตาไม้น่ะ เอาตัวมันอยู่ไกลๆเนี่ย
กำลัง หาอยู่กำลังอ้อมไปหา
ตัวใกล้ๆน่ะจงไว้มึงก็จื้อเอาอยู่ใช่เนี่ย มึงยังหาบ่เจอมันเหรอ อันยังหาบ่เจอกูลงก่อนเอง
เด้นี่ นี่กูเห็นแล้วนี่ ใกล้นี่
กูลงก่อนกูลงก่อนอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดกูลงก่อน
หุย
กูเข้าฮอดเฮ้ย
หุยเรียบร้อยไอ้เหี้ยนางอยู่พี่
ดอกไม้ใกล้ๆดอกไม้ใกล้ๆดอกไม้ใกล้ๆ ดอกไม้ใกล้ๆอยู่แถวไหน เหี้ยมันอยู่กับกูอื้อหือเกือบไปแล้ว
เก็บละเก็บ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 
ไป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 มึงไหนมึงเก็บดอกไม้ปุ๊บเลยตัดดอกไม้เลยลงมาเลยตัดกิ่งไม้เลยลงมาเลยไอ้สัตว์ตัวพิษ
เอายังติดยังไอ้เหี้ย หุยเจ๊ดัด
สี่
มึงต้มเหรอเอากูตกใจเบิดควันมัน
ตบ
อยู่หน้าเฮือนอีก นึกว่าควัน
มึงลงมาแล้ว
กำลังลงไป ฮอดหน้ากำลังฮอดหน้า ฮอดแล้ว ต้มแล้วแหละ
กูตกใจเงาเอ้า what
อุ้ยเอ้า what
what ไอ้เหี้ยมันมา
what
ไอ้เหี้ยกูโดนแต่กูเสียบละไปไป what
มันเอาดอกไม้มึงนำ
เอามันขึ้นมาเอาของมึงเอามันขึ้นมาเอาของมึงวะ
กูยังว่าแหละ เอ้ากูว่ากูเลย
เอาผีแยกร่างได้เอ้าผี เหี้ยกูเห็นผีมันยิงแยกร่างได้
ไอ้เหี้ยมีอีกตัวหนึ่งอีกเด้
เออนั่นแหละนั่นแหละ เหี้ยสุดตีนสุดตีน
กูควรเก็บบ่นี่ มึงหาดอกไม้ก่อน
มึงเก็บกิ่งไม้เลยลงต่อรถเก็บกิ่งไม้เลยลงต่อรถ
มึงหาดอกไม้ก่อนนะเอาเจมาได้นี่
เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว
เจมาเรียบร้อยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอ้า
ไว้เถอะวะ
เหี้ยเหลือสามอันเหลือสามอันไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้วกูไปบ่ได้แล้วบัดนี้กูถึงทางตันแหละไอ้เหี้ย
ดอกไม้ดอกไม้เท่านั้นยังมีอีกออสอันหนึ่ง เดี๋ยวกูต้องเก็บเครื่องกูต้องรันวงการก่อน
กูยังอยู่สุสานอยู่นี่ กูว่ากูแตกแท้นี่
กูต้องรันวงการก่อน
กูว่ากูแตกแท้ไฟกูเริ่มแมบๆเลย
มึงจือบอลตายมึงก็ไปสูบบ่ฟ้าวเก็บดอกไม้ฮะมึงถ้าสมมติว่ามึงสิตายใกล้ๆนะ เฮ้ยเอ้ยกูต้องเข้าในเฮือนอีกวะ ดอกไม้เต็มเลยไหน ไม่เชื่อกูตกใจมึงเฮ้ยหลังอุ้ยเอาเออสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่โอเค
กูแล่นหาดอกไม้อยู่กูบ่กล้าเฮ็ดหยังเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงกับพี่เลยพอดอก
โคตรไวแม่นบ่กูบอกแล้ว
กูมูนวอล์กใส่มึงยังตามกูมาได้ใช่
เอ้ากูหาดอกไม้บ่เห็นเลยเว้ย
บอลน่ะกับมีไหนไอ้เหี้ยกูแตกกูแตกกูแตกอย่ากลับมาอย่ากลับมายีเหมิงอย่ากลับมา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไสดอกไม้ มาแล้ว
โอ้โหแม่งวาร์ปแบบแม่งแฟลตน่ะมึงเก็ตบอกแบบคนมันแฟลตน่ะ
มาโคตรเร็ว
กดแฟลตปุ๊บเลยมันมาทางหน้าเขาเลยน่ะ
เอ้ามาบ่อนนี้อีกเลยบ่ได้มีดอกไม้แล้วอยู่นี่
นี่กูเจออยู่กูเจอ โอ้บอกว่ามึงเอาเลย
กูบ่ได้เอาได กูจึงว่าว่าบ่มีกูบ่เห็นเลยอะแหละ
ไอ้สัตว์ <laughs> ตัวให้ตัวมันเด้อจังหวะนี้เด้อ
กูได้กลิ่นความตายมาหาแล้วหามึง
เออกูเจอร้านหนึ่ง ไปเบิ่งทรงก่อน
เบิ่งทรงกูตายเหรอ
บอ กูสิเข้าไปเอาในห้องเลยกูสิเข้าไปเอาในห้องเลยเดี๋ยวกูสิจื้อบอดอกไม้ไว้
เห็นแล้วอันหนึ่งดอกไม้กู นั่งกินตามดอกไม้มาบ่จัก อันนี้อุ้ย ไอ้เหี้ยกูหันหลังปุ๊บกูเจอเลย กูสะดุ้งอะหลี
มึงไปเก็บดอกไม้กูเลยป่ะจ๊ะมึงน่ะ
อยู่หน้าอันนั้นไดสุสะแม่นบ่แม่นหยังวะกูสิว่าแนวใดวะ อยู่บ่อนกูเอาหยังเกาะ มีตัดหั้นแหละ
อ๋อโอเคโบแมนบอลกูซะ
เบกกูว่ากูแตกอีกแล้ว ดอกไม้หายหมดเลย
ของมึงเอาไปตายทีมไอ้สัส
มันมาหากู เรียบร้อยเบก
กูกำลังเผาอันที่สาม
กูสะดุ้งแดกเลย
ไอ้เหี้ยมึงตายเวนไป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 บอลซุปนะ
มีตัดอยู่นี่อีกเด้ชัวร์ลิ
จือเอาเก็บใหม่ก็ได้มีตาหน่ะเก็บใหม่ก็ได้
หนูโคตรแล่นไวเลยสัตว์ หมาสิกัดหนูไอ้เวน
เหี้ยมันอยู่กู
อย่าพึ่งไหนกูยังไม่ได้สูบไหน อยู่ทางเกิดเฮาเบื้องซ้ายมีเต็มเลยดอกไม้ จื้อป้ายบอนเกิดอะไรอย่างออกซ้ายเบก
เออกูจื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 อ มึงน่ะบ่จือ
เออกูนี่บ่จื้อแท้คำมึงละจื้อกูก็บอกมึงหั่นแหละ
แม่งอยู่ทั้งข้างกู อุ้ยกูโดนถอยชีวิตโดยการลากมันกลับมาลงหลุม
เผาแล้วบ่
สองอันสุดท้ายลงพร้อมกันลงพร้อมกันทำ
กูยังบ่ได้เกิดกูหาสุสานบ่เห็น
โอ้บ่แม่นมึงหาสุสานไปมึงหาบอลเกิดบ่เห็นดิเนี่ย
เออบทเกิดหั่นแหละน้ำแน่ฮู้บ่อยู่นี่บ่
โอ้โหไอสัตว์เลย ยากยากกูบอกเลยยากคันแช่น้ำตอนนี้ยาก หาเองรถ
มึงฮะไปเอาดอกไม้ก่อนนะ อย่างน้อยก็แท่งให้มันโดนๆ
กูมีดอกไม้อยู่กูมีดอกไม้อยู่ดิเนี่ย
โอเคโอเค โอ้ย จังหวะไปนี่อีกแหละกูนะ
มันดัก มันดักกูอีกเลยมันดักกูอีกเลย
กูไป
หืม
กูตรงๆเลย
ตามตูดพี่ให้ทันสิมันไฟมาๆปุ๊บนี่มันมาไอ้สัสกูเลยแลนซื่ออย่างเดียวเลยดิเนี่ย
กูตรง กูตรงๆเลยว่ากูเป็นคนโยนเกมแหละนี่
เฮียมันยังตามกูอยู่ กูต้องกลับไปเอาเส้นผม
กูบ่เห็นบ่
บ่มันอยู่ฝั่งขวามันบ่อยู่ฝั่งซ้าย มันอยู่สวนทิศทางกับดอกไม้เฮาน่ะ มึงว่าฝั่งซ้ายมันดอกไม้เต็มเลยอะเฮาออกฝั่งกูพามึงออกฝั่งขวาโอ้กูโดนกูโดน เฮ้ยบ่โดนเฮ้ยบ้าโบ กูแล่นซื่ออย่างเดียวเลยดิเนี่ยกูเห็นยังบ่ได้
อะไรแล้ว
กูต้องแล่นแบบแล่นจุกอย่างเดียวเลยดิเนี่ย
กูเลยเล่นหาบอดเกิดอยู่นี่กูคือบ่เห็นวะ
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ขวาจนอ้อมมาเข้าเฮือนแล้วนี่บ่เห็น
กูอยู่บอนจุบเลยเนี่ย มึงเข้าเฮือนเนี่ยมันอยู่นอกพี่
เบกมันอยู่ทางหลังมึงซื้อเร็วๆ
กะกูเห็นอยู่กะกูเห็นอยู่มันตามกูอยู่กูว่าอยู่มันตามกูตลอดเลยเนี่ย
เอาไป เอาไปไกลๆหน่อยกูสิสูบตัวเอง เครื่องกูพร้อมมีแต่บ่เก็บดอกมีตัดฮะเฮ้ยตกเก็บอะต้องเอาดอกไม้ไอ้เหี้ยลืม
สูบรอดสูบรอด
แล้วมีตัดกูอยู่
มีตาสำคัญ
แล้วมีตัดกูอยู่ใส่บัดนี้ <gasps> ภาระแท้ๆกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหมันอยู่เทิงเฮือนกูกำลังสิออกเฮือนแต่มันปิดประตูตันน่ะกูไอ้เหี้ยโอ้
กูไปหามีตัดก่อน
หืมจุกเดี๋ยวจุกกูบอกเลยเดี๋ยวจุกดิเนี่ย
กิ่งไม้อยู่ไสวะ
เฮียซัพพอร์ตมึงต้องเก็บกระแจมาเปิดประตูให้กูอ่ะ มันสู้ออกเฮือนบ่ได้
กูแตกอีกแล้ว
บ่ว่า
ยังไกลกู
เฮียกูออกไปเอาตุ๊กตากิ่งไม้บ่ได้ฮะมึงดิเนี่ย มันขังกูในเฮือน
กูยังหาบ่อนเกิดกูอยู่นี่
เฮียแม่งแมปรัวๆเลย ตุ๊กตากิ่งไม้บ่มีเลยดิเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้โห ตามติดชีวิตกู เฮ้ยตุ๊กตากิ่งไม้อะ อีกอันเดียวเอง
กูได้แล้ว กูได้มีตันแล้ว อุ้ย
มา
เจอยู่ทางหลังมึง
หา
กูไปหา
มันตามกูตลอดคือกันดีเนี่ย
เออ กูโค้งไปทางอื่นก่อน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเร็วเร็วเลยเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวไปแท่งให้
บอ หนูไม่ต้องการคุณ
ไม่ทำไม
คุณมันอ่อนแอ
ทำไม
แมปใส่กูอีกแมปใส่กูแมปใส่กูเข้าไป
มึงอยู่ไสตอนนี้มึงอยู่ไส
อยู่บนเผาเลยอยู่บนต้มเลยต้มน้ำกินแล้ว ต้มกระท่อมน้ำขาวกินแล้ว อย่าพึ่ง มาโลด มาโลด
แทงได้ห้องนึง
นะโมนะโมนะโม นะโม
เจลงมาเร็ว
โอมโอมโอม
เจลงมาเร็ว
โอมโอม
เจลงมาเร็ว
เสียบแล้วจังหวะนี้เอาเสียบ
เบิกเลยเบิกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
Holy shit Holy shit
โฮลีซิเยอะ
เย้
ใครจะเป็นคนยอ
บอกกูยอกูแบกไอ้สัส
<laughs>
เนี่ย เบิ้งคอก้มเลยก้มเบิ้ง
สัวลิ ลงละเมิดทางเพศว่ะ
เอามันยังบ่ได้บอกให้เขาเห็นยังวะ
ลองอุ้มมึง
อุ้มเลย อุ้มละนี่
โอ้อุ้มเลยยืนซื่อๆก่อน
I am waiting for you to bring the winch to the van.
เด มันบอกแล้ว อย่างเท่สัตว์
คอยถ่ายเจ้าหามแม่หมดขึ้นรถเมล์อยู่เอ้ยรถตู้รถตู้เอาให้อย่างไรเขาเอาไปต้มได้บ่เฮ้ย
มึงฮะ <laughs> ได้บ่
เฮ้ยได้ซัพพอร์ตได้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 ดิเอาได้ได้เขามาดิ
ต้มมึง ต้มมึง
สิต้มบ่หรือสิอันนั้นเอาขึ้นรถ
กูว่าเอาขึ้นรถก่อนบ่หรือต้มกูว่าต้มห้าตัว
เอ้ยต้มบ่ได้ว่ะ
<laughs> เอา มึงแบกนางโดยบ่ใส่มือว่ะมึงโคตรสตรองเลยสัตว์
สตองว่ะขอหูบดู
ได้ได้ได้
อ่าก่อนจบ
ยาเพิ่มความเร็ว
ส่วนโพชั่นยาเพิ่มอะไรอย่างยาเพิ่มยังไง
ยาเพิ่มความเร็ว ตัวนั้น
ความเร็วอ่ะ
ยาผิดธรรมชาติ
วิ่งเร็วยิ่งกว่าลม
อุ้ยอย่าไปกดออกได้
Clear potion your mind and your body is clear อ๋อยา
ยาสาร
ล่างสำราญล่าง
ความผิดปกติ
สำ
เราวินแล้วโว้ย
เย้ เย้ เย้
กูโคตรเดอะแจกบ่แม่นเดอะแบกแต่มึงอะเดอะแบก
กูหลอนผมมันตีเขาหนาแห้งเลย
<laughs> มึงแบก โดยบ่ใส่มือน่ะ
อ้าวแน่นอนข่อยเก่ง
โคตรสตรองเลย
ข่อยแบกอยู่แล้วเกมนี้
ไป
ไอ้เหี้ยแบบถ้ามึงเบิ่งมุมกล้องกูกูแล่นหน้าอย่างเดียวเลย แบบมันตามกูตลอดเสียงแบบวูวู วูอยู่ ดอกไม้กูเสียแค่หนึ่ง
กูเสียสาม
โคตรเก่งเลยกู
Nice.
บ้าเยี่ยมมากคุณจับไม่หมดได้
You captured the witch.
แล้ว
Let's go.
ไปเลย
I am waiting for you to bring the witch to the van.
เอา ไป เป็นอะไรไปเนี่ย
There she is. She
เอ อ
Achievement ผ่าน
has to be one of the
นางอยู่นี่
ว่ะ
strongest entities we've ever captured.
นางเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่งที่สุดเท่าที่เราเคยจับมา
Prepared several dolls keep her weakened. We are going to need a few
และเขาจะเก็บดอกไม้ไว้เพื่อเป็นจุด
to keep the headquarters secured.
เฮ็ดให้นางอ่อนแอลง
We'll contact you when we need you.
เขาจะติดต่อโตมาใหม่
อุ้ย ไอ้เหี้ย
เสียงบ่ค่อยดังว่ะห้องนี้เสียงบ่ค่อยดังตัวดอน่ะยังดังกว่าอ้อ
เย
กระโปงว่ะ
้
ต้มไม่หมดบ่ได้ว่ะเซ็งเลย
ต้มนี่ฮาเลยหามึง
ต้มกินเลยเลย
มันสิเป็นอะไรตอนจบเฮาฮะเขาสิถึงจับแทนหมดเลยเลย
โอ้เสียดายนะเขาหลินกัน
แค่สองคน
เดี๋ยวสองคนน่ะเซ็งเด้โอ้ย
อีกคนหนึ่งนะโอ้ยเนาะเสียดายอีกคนหนึ่ง
เซ็งว่ะ เซ็งเด้หมู่บ่จือทางส่วนกูแล่นแทบตาย
ตรงๆเลยกูโคตรแบบ อ้อมมั่วซั่วเลยนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยเขาแล่นออกฝั่งขวาเราทำอิฐน่ะ แล้วจึงเก็บนั่นนู่นนี่ได้เขาแล่นซื่อไปอีกในหนึ่งน่ะเห็นโลดบอลเกิดบอลสุกน่ะ
อืม กูโลนกับนางอ่ะมันอยู่ทางหลังนั่นแหละโค้งเนี้ยเบิ่งมาได้
เออ มันก็อยู่ทางหลังกูคือกันคันมึงไปเบิ่ง ฟุตเทจกูน่ะแอร์บ่แม่นแอร์ไหมไฟดับตลอดเวลา
ไฟเออแมบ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 มันเห็นให้เขาย่านกับจัก
มันบ่มีเสียงมันบ่มีเสียงไฟดับตลอดเวลาเลยของกูน่ะ
กูอ่ะ
ถ่านบ่พออ๋อบ่แม่นของเราร้อนถ่านมันอ่อนก็ได้อะมึง
อืม โบ <laughs> What the fuck ฐานสิเบิดแล้ววะ
ถ่านอ่อนอะมึง
ฐานไฟซ้ายสิเบิดเลย
เออเราต้องใช้ ไซเบอร์พังในการแปลงไฟฉาย
นั่นอยู่ว่ะ
หากปิดไฟแล้วรู้สึกว่านางตามบ่ได้เลย แหม ลองเบิ่งซื่อๆ
แมนสมอ
หากลงมือแท้เป็นจั่งใดบ่รู้
ไปซะสารเล
เฮ้ย
เฮ้ยจริงจริง
อ้าว
เอา
เหี้ย
ไม่นะ ไอ้ซิเบิร์ด
อะไรเนี่ย Release the children spirit เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณของหมดเด็กน้อยแล้ว
เย้ สิ่งที่มึงบอกเป็นความจริงเลยสัตว์
อ้าว ไอ้ชิบหาย
น่าจะมาลองแต่โดน
คุณไม่ ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เปียก What the fuck บอกแล้ว
ในได้ป่ะเนี่ย ไปโหลดปะ
เอาก็อ๋อเลย
คือก็ต้องให้หมูมากดนำ เพื่อบอกว่า
บักห่านั้นมันยังหาตุ๊กตาบ่เห็นอยู่
เย้ นอนได้ ไปใส่แหละ
กูหาหมู่หมู่มันไปตายทางไหนเลย เออเดี๋ยวๆมาถามแล้วนี่มามา <laughs>
<laughs> ไปกันเถอะ มึงเห็นยัง มึงจะเป็นแม่มดแทนเนาะ
อ้าวถาม
Come on.
ไม่เอาหน้า
You killed the witch.
คุณฆ่าแม่มด
The children's spirits are released, but that's not what we wanted you to do.
ฮะ
อ๋อ
We wanted the witch. Why would you throw her into the water? Get in.
อ้าวโทษเขาอีกไปขึ้นรถเมล์มันบอก
ขึ้นก็ขึ้นเอา
มันบอกให้เอาแม่มดมาให้มันเฮาเลยเอาไปโยนแม่น้ำ
You are a horrible employee.
อุ้ย เสียง
We really can't find good help these days.
โคตร ยานเลย มึงช่วยอะไรไม่ได้เลยวันนี้
You will have to stay here.
มึงต้องอยู่นี่ จนกว่าเราจะคิดออกว่าเราจะทำกับอะไรกับนายต่อไป